รู้จักขี้เกียจไหมก็มา หัวหน้ายมทูต มึงจะเขียนหัวหน้าใช่ไหมน่ะ โอเค กูจะได้อ่านหัวหน้ายมทูตถูก แหวกหญ้าไปฆ่าเธอ โดนตีนแล้วยิ้มหวาน
โดนตีนแล้วยิ้มหวาน ที่พวกมึงนี่ไม่ใช่ยิ้ม
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
แขนอยู่ไป
Prepare to engage.
แขนอยู่ไปก่อน
ไม่เอา
Suffering Sappho.
มันไม่เล่นเหรอแหลกเพราะไวโอ เอาไปเอามาเล่นสองคน เอี่ยงวะ ก๊อปมัน อ๋อ
แต่พี่ไม่ชุบพี่ เธอมันไปโอ้แพงเว้ย มันเลยเป็น
My strength knows no bounds.
เพราะว่าอยู่เป็นอย่างขึ้นแหลกเลย ตามผมไม่ทันนะครับ
แหลกกันหมด
ไม่แหลกครับ พอดีไม่แหลก
ทำไมอ่ะ สกินเราสวยจัง
อย่ามายุ่งกับกู บักลิโป้
เดี๋ยวฉันเอาไปสมุทรปราการ
เดี๋ยวมีดแทงมันเลย แทงเลย อันนี้ลิโป้ ชื่อดูดเลือดแล้วเท่เหรอ เฮ้ย
First blood. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
บักบอล มึงคิดเกิดยัง
An ally has been defeated.
กูเห็นนะ ตาวิเศษเห็นนะ
Enemy double kill.
ฟิกเกอร์ปาดแบบโคตรเท่ว่ะ
My strength knows no bounds.
ลาก่อน 20 ดาวของฉัน เศร้าแล้วล่ะ
Yield.
ไม่ แครี่ต้องได้
แครี่ต้องได้ โอ้
Please An enemy has been defeated.
ลิกเตอร์มันคือมี skill หนีหลายแท้วะ ดึงกลับมาสองรอบแม่งหนีได้ตลอดเลย เออพี่ระวังป่านะ
An ally has been defeated.
นาคอสมึง ulti ใส่อีหยัง
Enemy double kill.
โทษพี่จริงๆมึงเอาจริงคือเมื่อกี้ไม่ได้สนใจ carry เลยเมื่อกี้แบบเล็งเล็งเอาแต่ carry
Enemy triple kill.
ยอมรับจากใจจริงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู carry <laughs> บอลออกมา
Your tower has been destroyed.
ใจหมามากถ้ามันออกมาหลอดไม่เล่นก็ออกไปเลย <laughs> อยากบอกว่า
Your tower has been destroyed.
กูบ่ได้ MVP แพ้เอาตีมาเหยียบ บ่ได้ MVP แพ้เอาตีมาเหยียบเลย กูบอกเลย โอ้ ไม่ได้นะพี่นะ พี่จะแย่ง MVP ผมไม่ได้นะ บอกเลย
ลาเวลมาเซากับตีจนป้อมแตก
พี่แกบอกว่าเอือมระอาเต็มทน อยากจะชนะบ้างสักตา ไม่เข้าใจนาคอสเว้ย ถ้าไม่เฟี้ยวจริงก็อย่ามาเล่นเลยนาคอสอะ มันไม่ได้เท่ด้วย เออ ปกติคนที่เขาโหดจริงจะอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับพี่นะ เคยเจอโหด เคยเจอโหดอีหลีอยู่เด้ แต่ว่าอันโหดอีหลีที่เคยเจอนี่คือโลมกับโลมเด้ เล่นนำกันเนี่ยโคตรเถื่อนเลย อันนี้เขามานำกัน
Opponent's turn to pick.
อันนี้เขามานำกัน เขาคือเล่นอยู่ป่านยังบ่รู้จักกันแท้ เขามานำกัน เขาก็เล่นกันเนาะ รู้จักกัน น่ะ เบิ่ง สังเกตนะ ย้อนซานต้าลิกเตอร์ตายเลย น่ะ เป็นอีหยัง
It's your turn to pick.
มันโหดเด้ มันโหดเด้ หรือจั่งใด หรือจั่งใด บอกหน่อย ผมไม่เข้าใจ โอ้
คิดว่าศัตรูยังรู้
ต้องมีแล้วล่ะ เพราะผมเล่นลิกเตอร์ ต้องชนะ กูต้องชนะ
นี่มันคู่กับฮิวได้อะประมาณ
มาวันนี้ก่อน
Opponent's turn to pick.
โอ้ นี่พี่ถึงกับเอาตัวเมนมาเลยเหรอพี่ ไม่ธรรมดานะ
ตัวเม คือซิป เอาเรามาเรียน
เมตรคือที่ก็คือบ่เหล
It's your turn to pick.
มันถือเว มันเดี๋ยวเข้า
แต่ว่ากูก็เมนแพนด้าเหมือนกันนะ กูจะเอามาหลอดฟาร์มอยู่
เอาอันเลนอันเลนอันเลน
ผมอยากบอกนะพี่ว่าอาเลนเล่นโคตรยากเลยผมเล่นไม่เป็น
ก็ต้องเรียนให้เป็นดิคิริโตะเลยนะเว้ย
แม่งเล่นยากกว่าฟอร์เรนกับอาเลนก่อน สกีเหมือนกัน เอาที่เข้าถึงได้อะ หำนั่นละ จรวดอะรู้จักปืนเอ้ยเดี๋ยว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  ฟาร์มฟาร์มใจเย็นเพื่อนฟาร์มสวยฟาร์ม โอเคโอเค เข้าใจตรงกันเมื่อกี้ลืมเอาฟาร์มมาเพราะว่าเมื่อกี้ได้ออฟไง
10 seconds remaining.
ถ้าเข้าถึงได้นี่
เร็วๆ แล้ว
เอาแบบลวงตรงกลางอะนะบอลทะลวงเข้าไปไส้ในเลยเว้ย
มัน บอลยื้อไปดิ โอ้ยเชี่ยโอ้โห
An enemy has been defeated.
เอามันเอามันบอลสวย
You have defeated an enemy.
สวยมากสวยมากบอล ดึงกลับมาเอ้ยเอ้ยสวยสวยเอ
Double kill.
อนี่มันต้องอย่างนี้เพื่อนกูเออ มันเทิงมันเทิงงานนี่ ดึงมังกรให้หน่อยครับพี่ โอ้ พี่ใจะเย็นๆนะพี่นะพี่ออกของอีกชิ้นหนึ่งปุ๊บ พี่ออกของกันเวทสักชิ้นหนึ่ง โอ้ยออกของกันวินกันเวทจากชิ้นหนึ่งก็สิดีอยู่ดอก
Athena guides my hand.
Keep an eye on Slayer.
แค่นี้อย่างนี้รวมกับบ่แม่นแนวเด้นี่
Kratos has been defeated.
เอาดาร์กเอาให้มันซวงซะสู่เอา
Defeated.
อ่ะผมพูดแค่นี้แหละผมพูดแค่นี้แหละเอายอนได้ชนะเลยอะตานี้เอายอนได้ชนะเลย
The Great Dragon.
เห็นบทคำที่บอกน้ำมันอีหลีวะ
You have defeated an enemy.
Your tower has been destroyed.
กูลบมูเลยได้เอาคือพอคนทั้งทีกูลบมูเลยเนี่ย
Enemy legendary.
Home seems so far away.
Enemy double kill.
เรียบร้อย RIP Carry
Enemy triple kill.
RIP Mate RIP ทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำมา
Enemy mega kill.
เฮ้ยมันตายแล้ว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 
Shut down.
<laughs> ตัวส้นตีนไม่หรอกเว้ยมันไม่ได้โกงแล้วจริงๆมึงแค่เล่นไม่เป็นพูดแค่นี้แหละ
Your tower has been destroyed.
อ่อนเกิน มันไม่ได้โกงเว้ยมึงแค่เล่นไม่เป็นพูดแค่นี้แหละแม่งเพชรแม่งปากโคตรดี
Athena guides my hand.
แต่มึงไปรีมึงเป้าไปรีผมก่อนโอเคโอเคกูไม่ได้ดาวชดเชยเนี่ยนะคือกูไม่ได้ดาวชดเชยเนี่ยนะ What ไม่ได้ดาวชดเชยเลยเหรออีพ่ออีแม่ข่อยแครี่กูไม่ได้เล่นเลยตายไป6ตัวรวดๆเลยวะน่าสงสารเมกกับแครี่เขานะครับที่ตายถึง6กับ7ตัว
เดี๋ยวเขาขอได้ไหม
มันจะนั่นไหมพี่เขาเอาวันเดอร์ผมไปเรียกทำไมวะ
It's your turn to pick.
ต่อมาบอลต่อมา
ใช่อยากคุยกับอเลน พี่ลงใช่ไหม ใช่ใช่เกลียดอเลนอ่ะไม่ไปหาอเลนนะ เกลียดพี่
ไม่เอาจีน่ามาวะเอมิลี่
Opponent's turn to pick.
เพราะว่า
ลูก
เอมิลี่มันจุกกันเล่นไม่ได้แก้อีกแล้วแก้อีกแล้วแอบผมด้วยผมเล่นไม่เป็นโอเคครับทุกคนที่พูดอย่างเงี้ยเออตีมังกรเราโทนดีมากดีมากโทนดีสู้ได้ได้ไปอย่างน้อยก็สู้ได้เอมิลี่โอ้โหโดนสวยดูสวยเกิน
An enemy has been defeated.
โอ้โหสวย เกิน
You have defeated an enemy.
โอ้ยเชือกมาถึง
Beautiful to lose.
โคนพระเจ้าจอร์จนั่น
An ally has been defeated.
มัน ยอดมาก
My strength knows no bounds.
An ally has been defeated.
พระเจ้า จอร์จมันยอดมาก ใจเย็นๆจ้ะจะไปช่วยทุกอย่างมัน
My strength knows no bounds.
โอ้ยเลนล่างมันจะบวกกันมันเนาะทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ เอาแทงแค้นแค้น
An enemy has been defeated.
<laughs> สวยจ้า กูอยากรู้ว่ากู assist 7เลยด้วยนี่
An enemy has been defeated.
ใจอย่างไรวะเนี่ย เดี๋ยวจัด
Suffering Sappho.
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยบัทัน
Ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
เฮ้ย ไม่นะพี่ ผมดึงไม่โดนโอ้สวยสวยสวยกลับไปพี่กลับเลยกลับ
Bloodbath.
Ah,
เลยอีนี่มาละ
the gods smile upon me.
อีนี่ อีนี่แม่เอามันดูเออ
Onslaught.
สวยสวย เฮ้ย มีใครบอกว่าแคน mage ไหมครับ พอดีว่าผมรับจ้างข้าม mage พอดี โอ้ยมันอยู่ลึกโพดวะ ผม <laughs> ใจเย็นนะทุกคน นี่ ได้เล่นตัวถนัดนี่เล่นกันแบบ
Knows no bounds.
อย่างดุเลยนะครับตานี้ อุ้ย พี่แก๊กเราเขาเอายังไงเนี่ย เฮ้ยมี ulti บอกมี ulti จะเปิดให้จะเปิดให้จะเปิดให้
Legendary.
ขอสวยๆสักทีเป็นไรไป เออ
Home. Shut down.
ขอหล่อเท่สักครั้งนะโอ้โหทุกคนโอ้ย
So far away. Your team has destroyed a tower.
อย่าบอกว่ากู assist ไป 12ตัวนะเกมนี้ จบได้จบเด้อจบได้จบเด้อ
An enemy has been defeated.
มึงว่าฝ่าวกูว่าอยากให้มันเกมที่กูอยากชนะกูไม่อยากแพ้แบบ น้ำตากูสิไหล เนี่ยเขาที่เรียกว่าน้ำตาแห่งชัยชนะเว้ย
An enemy has been defeated.
อันนี้สื่อมันชนะแล้วมันว่า เออชนะ
An ally has been defeated.
ตีป้อม carry กูจะแพ้ตีป้อมมัน
Athena guides my hand.
เออ
Ultimate.
รู้สึกว่า carry จะไม่อยากให้ชนะยัง ไงไม่รู้อะ
Your team has destroyed a tower.
หรือกูคิดไปเองวะเนี่ย เออ carry ของเขาอยากได้ kill เลย บอลแบบดึงถึงแบบชิวเฉียดสุดๆไปเลยเว้ย
Your tower has been destroyed.
มันอยู่ไม่รีบจบมันที่แพ้กูอยู่ นี่กูจะว่ากูแค่สิบตาเถอะ
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ยแรงเกิน อุ้ยแรงเกิน
Athena guides my hand.
อืมไม่เอานะไม่แพ้นะ มาเอา รีบเอาป้อมล่างนะรีบเอาป้อมล่างแล้วทุกคน
Me.
เดี๋ยวกู
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
Enemy ultimate.
กูรู้ว่าไอ้นี่ไม่ได้แล้วว่าแม่งดูด
My strength
Shut down.
เลือดใหญ่
knows no bounds.
Wait for respawn.
กูไม่อยากซิบอกคำนี้เลยแต่กูอีบ่อยากกูไม่อยากแพ้เลยเดี๋ยวนี้
I will not yield.
แต่ว่าคือเพื่อนๆขอร้องแหละกูแพ้14ตาแล้วเนี่ยใจกันสักนิดนึงก็จะดีมากพอตายแล้วพอตายแล้วบวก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 
You have defeated an enemy.
พี่เราเอา dark เราเอา dark เราจบล่างไหมเอ้ยได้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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Your tower has been destroyed.
เอาป้อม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  ป้อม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 สวย
Suffering
Your team has destroyed a tower.
เกินถอยถอยถอย
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
อุ๊ยแรงว่ะ
Double kill.
จบได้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 ลูกโตโร่ลูกโตโร่มาลูกโตโร่มาอุ้ย
Enemy onslaught.
กูตายเลยวะ
Enemy double kill.
โอ้โห กูอยากบอก MVP ช็อตนี่ให้เตียวเซียนเลยเอาซื่อๆซะแรงจัดวิ่งนำตลอดเลยนะเนี่ย
Shut down.
I will right the wrongs of this world.
เอ้ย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 ดักกูบ่ให้มึงรอดแท้กูบอกเลยมือนี่
Please. Enemy legendary.
เฮ้ย
Shut down.
แรงชิบหายมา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 บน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 โถเอ้ยชี้โตเที่ยวบ้านวะแม้ก็ถึกหลุม
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ตึงแล้วกูบอกเลยว่าโคตรตึงสวยสวย
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย เจ้เลือดมันเหลือว่าไหนว่าไหนมันซื้อเคี้ยวเว้ยแล้วมันขายเป็นไอ้นี่ ไปออกดาบแดงยักษ์แทนบอลไปดิลุยเลยกลางเลย
Athena guides my hand.
ยิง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 เฮียยิงยิง
An ally has
เฮ้ย โอ้ชนะแล้ว
Victory!
โอ้ยกูนอนหลับแล้วล่ะเออนอนหลับแล้วล่ะมันอยู่เออโอซาว่าเนอะอีหยังคือกูต้องรับตีนลายที่สุดในทีมผมวะไม่เป็นไรบอลอย่างน้อยเราก็ชนะ